ของของผมน่าจะไม่ถึงครึ่งมั้งครับ
อ่ะล้อกันเล่นนะนะพี่เซฟนะอ่ะพูดถึงช่วงนี้หน่อยน้องหมีเป็นไงบ้าง
อ่ะ ค่ะ ความพร้อมของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เซฟ
ก็ ทีมก็ซ้อมอยู่ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสนะครับที่
อืม
อาคารนิมิบุตร นะครับซึ่งเป็นสนามที่ใช้แข่งขันด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพขนาดของสนามแล้วก็สภาพพื้นที่ใช้แข่งขันเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ปรับให้ใกล้เคียงกับการแข่งขันจริงนะฮะเพราะว่าเราถูกวางตัวอยู่ในสาย
ค่ะ
เอ ซึ่งใช้สนามหนองจอกเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้เปรียบที่จะได้ไปซ้อมสนามจริงเพราะว่าสนามยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ก็ต้องมาใช้สนามที่คิดว่ามีสภาพใกล้เคียงที่สุดไปก่อน
ค่ะ อื
ครับ
มค่ะและในเรื่องของสภาพร่างกายของนักเตะแต่ละคนเป็นไงบ้างคะพี่เซฟมีแบบว่ามีใครบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าจากการฝึกซ้อม
ก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อเรื่องของความฟิตของนักเตะนะครับเราซ้อมกันต่อเนื่องก็จริงแต่ว่าต้องพยายามกระตุ้นกันอยู่เสมอว่าให้ ใส่ใจกับร่างกายของตัวเองด้วยเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ ไม่ถึงสองเดือนเนี่ย
ครับ
คุณจะต้องมีความพร้อมนักเตะจะต้องใส่ใจกับร่างกายของตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าบางคนรู้สึกว่าความฟิต
อืมค่ะ
drop ลงไปการวิ่ง speed ไปกลับในช่วงสิบนาทีซึ่งพยายามจะเน้นกลับมาใช้ทุกวันเนี่ย ก็ก็ก็เห็นได้ว่าบางคนเนี่ยยังฟิตได้ไม่ดีพอนะครับอาจจะมีอยู่ สองสาม คนที่ที่ความฟิตค่อนข้างถึงในระดับที่ต้องการแล้วแต่ว่าหลายคนก็ยังยังยังไม่เป็นไปตามที่ต้องการเพราะฉะนั้นก็ต้องย้ำเสมอว่าให้เขาพักผ่อนแล้วก็เอาใจใส่ร่างกายตัวเองนะครับ
อืมค่ะ
สองเดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำผลงานได้ดีอดทนกันนิดนึง
ค่ะ
มันสามารถพลิกชีวิตเขาได้เลยต้องต้องพยายาม
ครับ อืม
อืม
ปลูกฝังอย่างนั้นกันครับ
ค่ะอ่ะแล้วจากที่เป็นข่าวมานะคะว่าเรื่องไม่มีสนามฝึกซ้อมเนี่ยตอนนี้พี่เซฟนะคะแล้วก็ทีมทีมเนี่ยเขาไปฝึกซ้อมกันที่ไหนอะคะ
ก็ตอนนี้ซ้อมที่นิมิบุตรอยู่ครับแต่ว่าที่มีข่าวก็เพราะว่านิมิบุตรเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะปิดทำการ
ค่ะ
ซ่อมบำรุงพวกระบบเครื่องเสียงอะไรต่างๆในสนามนะครับซึ่ง
ครับ
อืมค่ะ
เราก็ยังไม่ได้ความชัดเจนว่า แล้วสำหรับพื้นสนามที่ใช้เนี่ยมันมันมันกระทบด้วยไหมหรือว่าถ้าเป็นเครื่องเสียงรอบนอกบริเวณอัฒจันทร์ต่างๆนะครับวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับเลขาธิการสมาคมฟุตบอลพี่เปียกนะฮะองค์อาจขอ
ครับ
ค่ะ
สินค้าให้ช่วยประสานงานแล้วก็คิดว่าภายในวันพุธนี้คงได้คำตอบว่าสัปดาห์หน้าเราจะซ้อมได้ไหมถ้าไม่งั้นเราก็ต้องเตรียมแผนสอง
อื
ครับ
ก็คือสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงซึ่งกำลังปูพื้นอยู่ก็ไม่รู้จะเสร็จทันไหม
มค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าไม่ทันก็ต้องไปเป็นสนามกีฬาเทิดพระเกียรติที่มีนบุรีลาดกระบังแถวๆนั้น
ครับ
อืมค่ะ
เป็นเป็นอีกช้อยหนึ่งครับ
ดูมินิบุตรแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เซฟดูความพร้อมของต่างๆของสนามเราเองเนี่ยมันพร้อมสำหรับการแข่งขันใน World Cup หรือยังครับพี่
ก็ผมคิดว่าค่อนข้างพร้อมนะฮะก็คงอาจจะดูเรื่องของของรอบนอก รอบนอกอาคารส่วนพื้นสนามเสาโกอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่เสียดายก็คือว่าเขาเขารื้อตะข่าย
อืม
จากวันที่เราอุ่นเครื่องกับสเปนเนี่ยเขาเอาตะข่ายออกสองด้านไป
ครับ
ซึ่งทำให้การฝึกซ้อมเตะเอาไว้เนี่ยยิงประตูวันนี้ฟุตบอลมันจะขึ้นไปที่อัฒจันทร์
ครับ
แล้วก็ต้องไปเก็บแล้วก็ไปหากันค่อนข้างค่อนข้างจะยุ่งหน่อยก็จริงๆอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของนิมิบุตรเนี่ยเข้ามา
อืม
ติดตะข่ายเหมือนเดิม
ครับ
นะครับมันจะทำให้สะดวกกว่า
อืม ค่ะ
เรื่องอื่นก็เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรเพราะว่านิมิบุตรก็อยู่ใจกลางกรุงเทพเรื่องของการไปมาในสนามฝึกซ้อมเนี่ยก็ทำให้สะดวกครับ
ค่ะและ ค่ะ
ครับ
อืมค่ะและในเรื่องของเกมอุ่นเครื่องนะต่อไปเนี่ยจะเตะกับใครคะแล้วก็มีประเทศไหนในติดต่อพี่เซมาบ้างหรือเปล่าคะตอนนี้
คือ ตอนนี้เนี่ยที่ confirm แล้วก็จะเป็นอียิปต์กับโซโลมอนนะครับซึ่งจะมาเตะประมาณช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตุลา นะครับแต่ว่ามันก็อีกเท่ากับว่าอีกประมาณเดือนครึ่ง ซึ่งจริงๆเราต้องการที่จะอุ่นเครื่องก่อนหน้านั้นคือประมาณต้นเดือนตุลานะครับวันนี้ก็ให้ได้ให้ทางวิกเตอร์เฮอร์แมนกับทางท่านนายกวรวีแล้วก็ท่านเลขาได้หารือกัน
ครับ
ก็จะมีการทาบทามทีมในยุโรปอย่างโรมาเนียซึ่งเป็นอันดับสิบสองของโลกนะครับเปิดเขาพลาดไปในรอบเพลย์ออฟเขาไม่ได้เข้ามา
ครับ ครับ
ชนะในบ้านแล้วไปเยือนแพ้แล้วก็ทีมอย่างตุรกีสองทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่ เป็นทีมแข็งซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเล่นฟุตซอลโลกเราจะเอาเขาเข้ามาอุ่นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คาดว่าอาจจะทาบทามอาเซอร์ไบจันดู
อืม
ทั้งสามทีมเนี่ยเรื่องของฟุตซอลไม่อ่อนแน่นอนเพราะว่าในในของยุโรปเนี่ยพวกนี้เป็นมาตรฐานยุโรปเขาดีกว่าเอเชียหรือว่าพวกแอฟริกาอยู่แล้วถ้าอุ่นเครื่องกับทีมเราเนี่ยมีประโยชน์แน่นอน
ครับ ดูแล้วมันต้องใช้อีกสักประมาณกี่เกมครับพี่กับการอุ่นเครื่องเนี่ยก่อนที่เราจะไปเจอของจริงใน World Cup ครับพี่
หมายถึงหมายถึงไงฮะงบ
การการอุ่นเครื่องครับพี่
ก็จริงๆผมอยากจะให้มีการอุ่นเครื่องในช่วงต้นตุลาเนี่ยครับแล้วก็
ครับ
ปลายตุลาเนี่ยเท่านี้เพียงพอละ
อืม
จริงๆจริงๆเราอยากจะได้ในช่วงเดือนกันยานี้บ้างประมาณช่วงสักยี่สิบกว่าเนี่ยแต่ปรากฏว่า
ครับ
แผนบางอย่างได้ล้มเลิกไปนะครับอย่างทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่ง ได้รับเชิญไปแข่งที่รัสเซียเนี่ยแล้วแล้วเพิ่งคุยกับท่านนายกวรวีเนี่ยท่านนายกบอกว่าอยากจะให้มาเน้นหนักฟุตซอลโลกมากกว่า
อืม
แล้วก็เรื่องของงบประมาณอะไรด้วยก็ เลยต้องระงับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ที่จะไปส่งแข่งที่รัสเซีย
ครับ
จริงๆแล้ว ยู ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีประโยชน์ที่จะเอามาใช้เป็นคู่ซ้อมชั้นดีทีมหนึ่งให้กับทีมชุดใหญ่เราเอง นะครับทีนี้พอตัดออกไปก็เลยไม่ได้มีการเตรียมทีมชุดนี้ขึ้น
ครับคือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็นักฟุตบอลก็เริ่มที่จะไปซ้อมนักฟุตซอลเนี่ยเริ่มไปซ้อมกับสโมสรบ้างแล้วใช่ไหมพี่เซฟครับดูแล้วการแบ่งการเขาเรียกว่าจัดสรรตารางซ้อมกันยังไงบ้างครับพี่
เราก็คุยกันอยู่เหมือนกันเผอิญ
ครับ
พวก หัวหน้าโค้ชของทีมต่างๆเนี่ยก็ได้ไปรู้จักกันตอนที่มีการอบรม เอ เอฟ ซี Level สอง Futsal Coaching Course นะครับ
ครับ
ก็โค้ชอย่างสโมสรใหญ่อย่างท่าเรือโค้ชของ อาร์ แบค นะครับ เลขาทีมของลำปางโค้ชของสุราษฎร์ธานีโค้ชของภูเก็ตยูไนเต็ดเหล่านี้ก็เข้าไปอบรมแล้วก็มีการไปมาหาสู่ติดต่อกับผมอยู่เรื่อยนะครับก็
ครับ
ค่ะ
มีการพูดคุยกันเราจัดโปรแกรมซ้อมทีมชาติกันอังคารพฤหัสก็ให้สโมสรเนี่ยเขาหลบให้ นะครับโดยที่ในส่วนของวันพุธกับศุกร์เขาก็ไปซ้อมกับสโมสรได้เต็มที่ จันทร์อังคารพฤหัสถ้าเกิดเขาซ้อมก็อาจจะมีการขาดหายของทีมชาติไปบ้าง
ครับ
เสาร์อาทิตย์เราก็ปล่อยเต็มที่ถ้าเกิดจะมีการแข่งขันอย่างตอนนี้จะมีปากน้ำ Professional Cup
อืม
ที่เป็น เอฟ เอ Cup ของฟุตซอลแข่งอยู่
ครับ
ก็ ทางฝ่ายจัดก็ประสานงานกับเราจัดเป็นวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับว่าทุกฝ่ายก็ร่วมมือกันด้วยดีก็ไม่มีการกระทบในเรื่องของโปรแกรมฮะ
ครับผม
ค่ะ
วิกเตอร์เฮอร์แมนเป็นไงบ้างครับพี่เซฟครับช่วงนี้ happy ดี
ก็เขาก็ยัง happy กับเมืองไทยนะครับก็เพียงแต่ว่าสุขภาพมีปัญหานิดนึงนะ
ครับ อ่า
อย่างอย่างเมื่อวันนี้จะต้องมีการนัดคุณหมอเพราะว่าความดันเขา
อืม
อืม
ขึ้น
ครับ
แต่เขาก็บอกว่าเขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเจอปัญหาน้อยกว่าเขากลับไปฮอลแลนด์ซะอีกความดันขึ้นมากกว่าปกติ
<laughs> ความดันขึ้นนี่
เขาบอก จะอยู่เมืองไทยแล้วจะร่างกายจะดีกว่า
ความดันขึ้นนี่เพราะกดดันอะไรหรือเปล่าพี่เซฟ
ก็อาจอาจจะมีบ้างครับเพราะว่า
มีส่วนบ้างใช่ไหมครับ
ก็ก็คนไทยฝากความหวังไว้แล้วเขาก็เขาก็เขาก็ตั้งใจทำงานนะครับแต่ผมก็บอกเขาว่าก็ต้องให้ให้มีการปรับตัวให้เข้ากับ
ครับ
ธรรมเนียมบ้านเราเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของใครที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องต้อง ต้องดูด้วยว่าใครเป็นใครแล้วก็ทำงานยังไงให้ให้ถูกใจคนครับคือบางอย่างเขามองในแง่ของยุโรปแต่บางที
ครับ
เอาทีมยุโรปมาอุ่นเครื่องโดยที่ไม่ใช่ทีมที่ qualify เข้าไปเนี่ย
อืม
ก็คนอาจจะมองได้ว่าเอ๊ะทำไมไปเอาทีมอ่อนมาซึ่งจริงๆทีมยุโรปไม่มีอ่อนนะครับ
ครับ
แต่แต่ว่าปัญหาที่เกิดก็คือว่าทีมชาติยุโรปถ้าเกิดพวกที่ผ่านคัดเลือกเข้าฟุตซอลโลกเนี่ยจะให้เข้ามาเตะต้นเดือนแล้วเขากลับประเทศไปแล้วเขามาใหม่เนี่ย เอ่อเราลองทาบทามดูแล้วเขาไม่ทำ
อื
อืม
นะครับโปรแกรมของเขาก็ค่อนข้าง
ม
fix เขาก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปกับการเดินทางไปกลับเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับเราก็เลยจำเป็นต้องหาทีมมาตรฐานสูงๆอย่างโรมาเนียก็อันดับสิบสองต่อจากเราเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ทีมอ่อนแน่นอนที่จะเชิญมา
เรื่องตัวนักเตะเป็นไงครับพี่เซฟช่วงนี้มีการเรียกใครเพิ่มไหมหรือว่าดูแล้วจะมีการเพิ่มอะไรขนาดไหนครับพี่เซฟดูแล้ว
ก็ที่วิกเตอร์เรียกมาก็มี ปัญญาบัวคำนะครับเจ้าตุ้มเนี่ยจาก
อืม ครับ
ชุดมหาวิทยาลัยโลกซึ่งรูปร่างสูงยาวแล้วก็เล่นกองหลัง
ครับ
นะครับก็เอามาทดสอบได้สักสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สอง นะครับเกียรติยศแชล่มเขตที่บางทีแฟนๆก็ถามหาก็สภาพร่างกายผมว่าเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็น่าจะมาเป็นกำลังสำคัญให้ แต่ว่าผู้เล่นบางคนก็อาจจะมีการขาดหายไปบ้างอย่างทีทุสิริเนี่ยหายไปสักสัปดาห์กว่าๆแล้ว
ครับ
อาจจะมีเรื่องของลูกป่วยอะไรเงี้ยฮะก็ก็ต้องบอกว่าให้เขามาเน้นสมาธิหน่อยเพราะเหลือเวลากันแค่นี้นะครับอยากจะให้เขาดูว่ามันฟุตซอลโลกเล่นในบ้านเราอะครับอยากให้ตั้งใจแล้วก็อย่างที่เรียนถ้าเขาทำอะไรทำผลงาน
อืม
พลิกฟื้นขึ้นมาจากอดีตได้เนี่ยผลงานเข้าไปถึงรอบแปดรอบสี่เนี่ยผมว่าเขาพลิกชีวิตเขาได้เลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะพี่เซฟถึงตรงนี้แล้วเนี่ยในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมซึ่งทำมาก็หลายรายการแล้วครับพี่
ครับ
รายการนี้ดูทำงานหนักกว่าเดิมเยอะไหมพี่
ก็ผมว่าเราก็ผมมันมันก็ทำงานหนักมาอยู่ตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะหนักขึ้นตรงที่ว่ามันเป็นรายการใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็มีเป็นรายการที่คนไทยฝากความหวังไว้นะครับมันเตะในบ้านเราด้วย
ครับ
แล้วก็การประกบคู่แบ่งสายมาเนี่ยมันก็เรียนตรงๆว่ามันก็ไม่เป็นใจค่อนข้างหนักทีเดียวสำหรับเรา
อืม
ก็จากเราที่จากที่คิดว่าเราจะพยายามผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนเนี่ยมันก็กลายไปว่ามันก็ยังต้องต้องกลับมาเป็นทีละนัดต่อนัด
อืม
ครับ
นะครับโดยที่พอก่อนที่จะทีละนัดต่อนัดเนี่ยก็ต้องกลับมาให้นักเตะทุกคนเนี่ย มีความมุ่งมั่นมีความพร้อมมีความตั้งใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายเพราะว่าทีมฟุตซอลประเทศไทยมันจะก้าวหน้าไม่ได้ด้วยทีมงานกลุ่มเดียวนะครับมันต้องให้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทุกฝ่ายที่ดูแลสนามก็เป็นใจให้เราได้ฝึกซ้อมนะครับขอความอนุเคราะห์ความสะดวกอะไรก็
ครับ ครับ
ช่วยกันเป็นกำลังใจต่อกันเนี่ยผมว่ามันก็จะ ทีมมันก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกัน
ครับ
ครับ
ค่ะเอาล่ะและสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่จะไปส่งพี่เซฟเข้านอนนะคะ <laughs> อยากจะให้พี่เซฟนะคะ ช่วยฝากอะไรนะคะ ถึงแฟนๆชาวไทยค่ะ ที่กำลังนะคะ รอเชียร์ฟุตซอลไทยทีมชาตินี้อยู่ค่ะ
ก็ผมอยากฝากว่าเรานะครับมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่รอเราอยู่ในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าชั่วชีวิตนี้มันอาจจะไม่ได้วนกลับมาให้เราเป็นเจ้าภาพได้ดู ยี่สิบสี่ ชาติเตะในบ้านเราอีก
ครับ
นะครับมันมันอาจจะวนไปประเทศอื่น
อืมค่ะ
นะครับสี่ปีครั้งหนึ่งก็อยากให้คนไทยช่วยติดตามเชียร์นะครับเรื่องของสนามเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเกินอำนาจที่เราดูแลก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำกันไป
ครับ
ถ้าเราถ้าสนามมันเสร็จขึ้นมาทีมชาติไทยได้ลงแข่งก็อยากให้ไปเชียร์ที่ขอบสนามนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดูทางทีวีเนี่ยนักกีฬาเขาไม่ได้ยินเสียงเชียร์ของคุณหรอกครับ
อืม
แต่อยากจะให้นักกีฬามี จิตใจฮึกเหิมเนี่ยไปเชียร์ข้างสนามนะครับอย่างน้อยเนี่ยแล้วในระหว่างนี้ก็อยากจะให้ติดตามข่าวข่าวของฟุตซอลหันมาให้ความสนใจกีฬานี้บ้างเพราะว่าจะมาแข่งระดับโลกในบ้านเราแล้ว
ครับ
แล้วก็อย่างรายการเนี่ยฮะฟุตซอลมาเนียก็เป็นหนึ่งในรายการหลายรายการที่เข้ามาทำให้ฟุตซอลโลกของเรามีความน่าสนใจขึ้นก็ฝากให้แฟนๆช่วยติดตามกันครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับพี่เซฟครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็คงจะมีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับพี่เซฟครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ฝันดีค่ะพี่เซฟ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่ะก็เป็นคุณสิทธิพันธ์วันวินเวศนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยต้องบอกว่าก็คงจะได้คุยกันอยู่เรื่อยๆแหละนะเพราะว่าเรื่องราวอัปเดตของทีมชาติไทยเนี่ยมีให้ให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับอ่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วช่วงต่อไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าเหมือนเดิม
ถูกต้อง
มีคลิปการโชว์ฝีไม้ลายมือที่อย่างยอดเยี่ยมรวมถึงการแจกของรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับยังทันนะ
ค่ะ
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า นะครับส่งกันมากระเป๋าจากอัมโบรออยู่นะครับอ่ะพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวพบกันในช่วงสุดท้ายต่อไปครับ
ค่ะ
Futsal Mania Live สุดๆ รายการที่เหล่าแฟนฟุตซอลไทยไม่ควรพลาด อัปเดตเจาะลึกทุกเรื่องราวของนักกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทย สู่ฟุตซอลเวิลด์คัพไทยแลนด์ สองพันสิบสอง และข่าวความเคลื่อนไหวของฟุตซอลเมืองไทย กับ สาม พิธีกร มดสุรเดช มั่นวิมล รุดดี้นวัชชัยองค์การ และหลุยลักษมีเมนิน มาร่วมเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยไปกับรายการ Futsal Mania Live สุดๆ ชมกันแบบสดๆ ทุกวันจันทร์ สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่ม ทาง tsportsch Channel
True Visions สยายปีกธุรกิจ ส่งรายการคุณภาพผ่านเครือข่ายเคเบิล ซี ที เอช เน้นป้อนคอนเทนต์ เก้า ช่องคุณภาพที่ดีและทันสมัย ขยายฐานสู่กลุ่มลูกค้าสมาชิกเคเบิลทีวีท้องถิ่น นำทีมโดย สอง ผู้บริหารยักษ์ใหญ่วงการทีวี คุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท True Vision จำกัดมหาชน และคุณวิชัยทองแตง ประธานกรรมการบริหารบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและผู้ผลิตรายการชั้นนำทั่วประเทศ ร่วมแสดงความยินดี เตรียมตัวพบกับสาระและรายการดีๆที่น่าสนใจจากความร่วมมือของ True Visions และ ซี ที เอช ได้เร็วๆนี้
Futsal Mania Live สุด สุด รายการที่เหล่าแฟนฟุตซอลไทยไม่ควรพลาดอัป